สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคือเก่านะคะพบพ้อกันในคลิปหวยรายวันเด็ดๆน้องชม คลิปนี้จะปล่อยสูตรลาวพัฒนาและก็ฮานอยของงวดวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ผู้ใดเข้ามาแล้วมักชอบตัวเลขของช่องแพรพารวยก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยเด้อค่ะเด้อเพื่อที่จะ บ่พลาดคลิปใหม่ๆที่ทั้งช่องได้นำเสนอนะคะ โอ้งวดที่ผ่านมาปังอีกแล้วน้องชมผู้ใดได้โชคได้มาแน่เนาะค่ะเนาะงวดที่ผ่านมา ส่งเสียงเข้ามาให้ได้ยินดีนำแน่เด้อค่ะเด้องวดที่ผ่านมา นี่คือผลลาวพัฒนาและก็ฮานอยงวดที่ผ่านมาท่านผู้ชม แตกเต็มๆเข้าตุจังๆเทิงสามตัวเทิงสองตัวเลยนะคะงวดที่ผ่านมา ลาวพัฒนาเลขที่ออกคือ เจ็ดสองสี่ ห้าเก้าหกน้ำชม ที่แอดมินจัดให้นะคะแพรพารวยจัดให้คือเก้าหกห้าน้ำชม เลขออกห้าเก้าหกเนาะค่ะแล้วก็เลขสองตัว หกเก้าเก้าหกตัวนี้มาเต็มๆน้ำชมแตกเทิงสองตัวแตกเทิงสามตัวเนาะค่ะลาวพัฒนา ปังอีหลีนะคะยินดีกับคนที่ได้โชคได้มันหลายๆเด้อค่ะเด้อผู้ใดได้ จัดไว้นะคะคงจะบ่พลาดนะคะเพราะเลขสามตัวคัดให้แค่สามชุดนะคะ ห้าน้อยบ่ผิดหวังน้ำชม ห้าน้อยที่เขาจังๆมาตรงๆคือน้อยปกตินะคะ เลขที่ออกน้อยปกติคือสองแปดหกนะคะ แปดหกตัวนี้เข้าตรงๆบ่เด็ดกลับน้ำชม ยินดีอีหลีนะคะ รับทรัพย์รั่วเทิงห้าน้อยเทิงลาวพัฒนาน้ำชม สูตรฟันเฉพาะห้าน้อยกับบ่ผิดหวังนะคะแตกตั้งแต่น้อยแรกเลยนะคุณผู้ชม น้อยแรก พิเศษเลขที่ออกคือสามสี่นะคะสามสี่ตัวนี้มาตรงๆน้ำชม มื้อนี้ จะจัดให้เทิงสองสูตรได้พิจารณาคือเก่าค่ะ มื้อนี้เป็น สูตร ชุดเต็มนะคะของงวด วันศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ด กันยายนน้ำชมจะฟันให้ได้พิจารณาเทิงสูตร มัดรวมลาวพัฒนาห้าน้อยแล้วก็สูตรฟันเฉพาะห้าน้อยคือเก่านะคะ มื้อนี้สูตรมัดรวมลาวห้าน้อยน้ำชม ชุดเต็ม เลขวิ่งเลขแล่น มีหก กับเจ็ด จัดชุดให้ มีเจ็ด หก เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า แล้วก็ เจ็ด แปดนะคะนี่คือผู้ใดมักเลขเจ็ดก็เจาะจงไปที่เลขเจ็ดได้เลยท่านผู้ชม เลขหกมี หก ศูนย์ หก สี่ หก หนึ่ง หก แปด แล้วก็ แปด สี่ จัดคัดให้สิบชุดสิบหางคือเก่านะคะ เลขสามตัวคัดให้สามชุดสามหางคือสาม เจ็ด สาม ศูนย์ เจ็ด ห้า แล้วก็ ศูนย์ หก ศูนย์นะคะ เลขสองตัวอีกชุดหนึ่งที่เด่นๆเลยนะคุณผู้ชมคือ เจ็ดหนึ่งนะคะ ตัวนี้บ่ควรมองข้ามนะคุณผู้ชมตัวนี้มาเด่นคือกันนะคะ สำหรับชุดเต็ม เพิ่มเป็นสิบเอ็ดชุดสิบเอ็ดหางนะคะเลขสองตัว ตัวเน้นให้เน้นให้หาชุดหาหางคือเก่า มีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า เจ็ดสาม หกศูนย์ หกหนึ่ง นี่คือชุดเต็มเลยนะคุณผู้ชมมักชอบแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะสำหรับสูตรนี้ ฟันเน้นไปที่ ห้าน้อยเริ่มตั้งแต่น้อยพิเศษไปจนฮอดลาวพัฒนาเลยนะคุณผู้ชมลาวพัฒนาเน้นหนักนะคะ มื้อนี้จัดชุดให้ขอทวนอีกรอบหนึ่งนะคุณผู้ชมมีเจ็ดหก เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดแปด หกศูนย์ หกสี่ หกหนึ่ง หกแปด แปดสี่แล้วก็เจ็ดหนึ่งนะคะ มักชอบแคปหน้าจอไว้ได้เลยน้ำชมต่อไปจะเป็นสูตร ฟันเฉพาะห้าน้อยเลยนะคะเน้นสามน้อยพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะคะสำหรับสูตรห้าน้อยนี่เล่นได้ ตั้งแต่น้อยเฉพาะกิจมาเลยนะคะผู้ใดมักชอบก็พิจารณาเอานะคะ ที่เดินดีเขาดีก็มีเฉพาะกิจ ไปจนฮอด วี ไอ พี เลยน้ำชม มื้อนี้ชุดเต็มสูตรฟันเฉพาะห้าน้อย จัดให้คัดให้ชุดเต็ม เลขวิ่งเลขแล่น สูตรฟันเฉพาะฮานอยมื้อนี้จัดชุดให้เลขวิ่งเลขแล่นมีสี่มีห้ามีเก้านะคะ จัดชุดให้มื้อนี้มีเก้าหนึ่ง เก้าเจ็ด เก้าศูนย์ เก้าสอง แล้วก็เก้าสี่ เลขห้านะคะ มีห้าเก้า ห้าสี่ ห้าหนึ่ง แล้วก็ห้าหก ก็สี่หนึ่ง ตัวเด่นๆคือห้ากับเก้าน้ำชมสายวิ่งสายแล่นพิจารณาเอานะคะ เลขสามตัวคัดให้มีสี่ห้าเก้า สี่ห้าหนึ่ง แล้วก็หนึ่งเก้าเจ็ดนะคะ นี่คือชุดเต็มสูตรฟันเฉพาะฮานอยน้ำชม เดี๋ยวให้เบิ่งชัดๆเลยนะคะวันนี้ฟันเฉพาะฮานอยมีเก้าหนึ่ง เก้าเจ็ด เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสี่ ห้าเก้า ห้าสี่ ห้าหนึ่ง ห้าหก แล้วก็สี่หนึ่งน้ำชมเลขสามตัวคัดให้สามชุดสามหางมีสี่ห้าเก้า สี่ห้าหนึ่ง แล้วก็หนึ่งเก้าเจ็ดนะคะ เน้นหนักให้มือนี้สามชุดสามหางคือเก่าน้ำชม เน้นไปที่เก้าเจ็ด เก้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง เก้าศูนย์ แล้วก็ห้าสี่นะคะ นี่คือชุดเต็มสูตรฟันเฉพาะฮานอยงวดวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ มักชอบพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อแนวทางก็คือแนวทางนะคะ เพื่อจะแม่นเพื่อจะมาเพื่อจะมีดวงสมพงษ์กันอีกน้องชมหลังจากวันที่ผ่านมารับทรัพย์แน่นอนแล้วเนาะค่ะเทิงสามตัวเทิงสองตัวนะคะสำหรับลาวพัฒนากะยินดีนำเลยนะคะงวดนี้ขอให้ปังขอให้ได้คือเก่านะคะคลิปนี้ผู้ใดได้เข้ามารับชมรับฟังได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ขออวยพรให้ทุกท่านทุกคนจงมีโชคมีชัยโชคโชคมันมานิ่งปังๆกันสุขุสุขคนค่ะ สวัสดีค่ะ